สวัสดีค่ะมงชนชิดาค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นวิภาวันค่ะ ฝ่ายขายประจำโครงการนะคะ Ornsirin นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Next รวมโชคนะคะอาตอนนี้เนี่ยทำเลของเราดีมากๆเลยใช่ไหมคะคุณมง
ใช่แล้วค่ะคุณเฟิร์นสำหรับทำเลของโครงการ The Next สาม นะคะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากๆมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ โรงพยาบาลเทพปัญญานะคะ หรือว่าศูนย์การค้านะคะ
อืมค่ะ
Central Festival เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
เดินทางได้หลายเส้นทางด้วยค่ะคุณเฟิร์น
อืม
วงแหวนรอบสองนะคะ ตรงศูนย์นะคะ ศูนย์ราชการนะคะ หรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ Community Mall นะคะ รวมโชคก็ใกล้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหใกล้ทุกที่เลยนะคะคุณมง
ใช่แล้วค่ะ เดินทางเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ก็ได้นะคะไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ดาราหรือว่านิมมานเหมินค่ะ
โอ้โหค่ะสะดวกสบายมากเลยนะคะ
สำหรับทำเลที่ดีขนาดนี้นะคะ คิดว่าราคาจะสูงใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่เลยค่ะคุณมงอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะ ทำเลดีขนาดนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะพร้อมด้วยนะคะแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีกนะคะรวมไปถึงนะคะค่าใช้จ่ายณวันโอนสำหรับห้อง
อืม อืม
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะสามสิบตารางเมตรค่ะ
นอกจากที่ราคาที่จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ของแถมนะคะ เอ่อ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคุณเฟิร์นเราก็อยู่ที่หน้าคลับเฮาส์ของโครงการ The Next สาม แล้วนะคะ
ค่ะคุณโม้งในส่วนของ Clubhouse ของเราตรงนี้นะคะคุณโม้งจะสังเกตได้ว่านะคะเราจะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ
อืม
ให้กับลูกค้าได้พักผ่อนหย่อนใจซึ่งถึงแม้ว่าทำเลของเราจะอยู่ใจกลางเมืองนะคะแต่เราก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ในคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ ก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเราจะมีทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาเข้าไปชมด้านในเลยนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อ สระว่ายน้ำของโครงการ The Next นะคะเฟิร์น
โอ้โหสระว่ายน้ำของเราเนี่ยสวยกว้างแล้วก็น่าเล่นมากเลยนะคะคุณมง
ใช่แล้วค่ะ สระว่ายน้ำของโครงการ The Next สาม นะคะ รองรับนะคะ ผู้อยู่อาศัยจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ยูนิตนะคะ ซึ่งดูน้อยมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่แออัดแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะคุณมง
ใช่แล้วค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะ หลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะคะ ใช้บริเวณนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะ นอกจากสระว่ายน้ำที่เรามีให้แล้วนะคะ คุณเฟิร์นเรายังมีฟิตเนสให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในส่วนของฟิตเนสนะคะเราก็จะมีเครื่องเล่นนะคะให้ลูกค้าได้เลือกใช้มากมายนะคะแถมยังมองออกไปนอกกระจกนะคะก็จะมีในส่วนของพื้นที่สีเขียวนะคะให้ลูกค้าได้พักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายอย่างมีความสุขเลยค่ะ
ซึ่งเป็นจุดใช้เวลาสำหรับหลังเลิกงานได้ดีมากๆเลย
ดีมากๆเลยค่ะคุณมง
ค่ะ ค่าส่วนกลางที่นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณเฟิร์น
ไม่แพงเลยค่ะคุณมงอยู่เพียงแค่สามสิบบาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งตกเดือนหนึ่งเนี่ยลูกค้าจ่ายไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยถูกมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ
นอกจากคลับเฮาส์นะคะที่เราพาชมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูห้องตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องตัวอย่างนะคะ แบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำใช่ไหมคะคุณเฟิร์น
ใช่ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องแบบสามสิบสองตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะตกแต่งเอาไว้ให้ลูกค้าดูว่า
อืม
ถ้าลูกค้าซื้อแล้วนะคะจะตกแต่งประมาณไหนได้บ้างนะคะ
เวลาลูกค้าอยู่อาศัยจริงนะคะ จะได้อะไรกันบ้างนะคะ
ใช่
ก็คือตรงนี้ก็เป็นโซนของ
ค่ะ
kitchen นะคะ ที่เรามี
ค่ะ
hood ให้พร้อมกับเตาไฟฟ้าให้เลย แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
sink ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เคาน์เตอร์นี่คือให้แบบนี้เลยหรือเปล่าคะคุณเฟิร์น
แบบนี้เลยค่ะ
อืมที่ตกแต่งเพิ่มก็จะเป็นแค่
ของจริงนะคะ
prop เฉยๆแต่ที่มีให้จริงๆเนี่ยคือตามนี้เลยอืม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
มีการเอาตกแต่งเรื่องของกระเบื้องที่ติดไว้ด้านหลังนี้ด้วยง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเวลาเช็ดทำความสะอาดเหมือนแบบเลอะใส่ก็เราก็เช็ดได้ง่ายเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ พร้อมกับโซน dining room แล้วก็โซน living room นะคะ
ใช่ค่ะ
มีจุดวางตู้เย็นด้านหน้าห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับเอ่อส่วนของห้องนอนนะคะ คุณเฟิร์นเรามีอะไรบ้างคะ
ห้องนอนนะคะเราก็จะเป็นมีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็จะมีเตียงให้พร้อมแอร์
ค่ะ เครื่องปรับอากาศ
ให้เรียบร้อยใช่ค่ะ
ด้านในห้องนอนหนึ่งเครื่อง
ใช่ค่ะ
ด้านนอกอีกหนึ่งเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้ไปเลยสองเครื่อง
ใช่ค่ะลูกค้าได้ไปเลยสองเครื่อง
สำหรับ one bedroom นะคะ เรามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ
จะเป็นโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะ
อืม ลูกค้าได้อะไรบ้างคะ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทตรงนี้
หนึ่งจุดสี่ห้า นะคะลูกค้าจะได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์นะคะครบเซตนะคะแล้วก็จะมีทั้งของแถมก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็แถมฟรีด้วยในส่วนของค่าใช้จ่ายณวันโอนค่ะ
อืม อืมค่าจ่ายในวันโอนก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะคะ
ไม่จ่ายเพิ่มแล้วค่ะ
นอกจากโครงการ The Next สามนะคะ จะมีเอ่อ one bedroom แล้วก็ยังมีสองห้องนอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาไปชมกันที่สองห้องนอน
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูสองห้องนอนกันต่อค่ะ
ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องตัวอย่างแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำใช่ไหมคะคุณเฟิร์นคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แบบสองห้องนอนจะเป็นนะคะในส่วนของห้อง
สองห้อง master เออหนึ่ง master bedroom แล้วก็หนึ่งห้องนอนเล็กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเตียง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ห้องพื้นที่คล้ายๆ ห้องนั่งเล่นเลยอยู่ในห้องนอน
ใช่ก็คือมีอยู่ในห้องนอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีโต๊ะตู้เตียงให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะจะมีพื้นที่ living room ที่เชื่อมต่อกับระเบียงด้วยนะคะเป็นจุดพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวมากๆเลยในห้อง
ใช่แล้วค่ะ
master bedroom ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจาก master bedroom แล้วนะคะคุณเฟิร์นเรายังมีพื้นที่ด้านนอกตรงพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ห้องพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งครัวนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะคะห้องทานอาหารนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งกว้างพอๆกับบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะพร้อมกับห้องน้ำกลางนะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องนั่งเล่น เอ้ย ห้อง ห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กของเราเนี่ยนะคะ เอ่อ ไม่เล็กเลย ก็คือจะมีในส่วนของเตียง ห้า ฟุตนะคะ ไว้ให้ค่ะ พร้อมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้แล้วค่ะ
ครบครันมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้องแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำห้องตัวอย่างนี้นะคะขนาดอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณเฟิร์นคะ
ค่ะ ขนาดอยู่ที่เริ่มต้นที่ หกสิบสี่ ตารางเมตรนะคะราคาเริ่มต้น
อืม
สามจุดสอง ล้านบาท แล้วก็ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้อง
ค่ะ
เจ็ดสิบหก ตารางเมตรค่ะ
อืม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งขนาดกว้างเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะคะและทำเลยังดีอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ใช่ค่ะ เป็นห้องมุมด้วยนะคะ
ถ้าสนใจตอนนี้นะคะสามารถแคปนะคะแล้วก็ inbox เข้ามาขอสอบถามได้เลยค่ะสอบถามราคาหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
inbox เข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในส่วนของห้องโปรโมชั่น หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทต่อค่ะ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะคุณเฟิร์น
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องพร้อมขายนะคะโปรโมชั่น หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะคุณเฟิร์น
ใช่แล้วค่ะ เป็นห้องขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ขนาด อ่าสามสิบตารางเมตร
สามสิบตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
เราจะได้อะไรบ้างคะในมูลค่า หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะคุณเฟิร์น
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เริ่มที่ชุดครัวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้ในส่วนของ อ่า ชุดครัว built-in นะคะ เตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะ ซิงค์ล้างจานพร้อม อ่า เชลฟ์นะคะ ที่เก็บของมากมายให้ลูกค้าเลยค่ะ
อืม ซึ่งเราตกแต่งให้ตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากที่จะมีชุดเคาน์เตอร์แล้วยังมีปูกระเบื้องด้านนี้ให้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เหมาะกับลูกค้าเวลาทำความสะอาดมากๆเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ง่ายดายต่อการทำความสะอาดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะมีช่องด้านนี้นะคะเอาไว้สำหรับใส่เครื่องไมโครเวฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่ง
ซึ่งเราแถมให้ด้วย
แถมให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำ
ใช่เพราะว่าแบบนี้คือแยกห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของ เอ่อ บานประตูบานสไลด์นะคะ ซึ่ง อ่าแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้ด้วยค่ะ
แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ สามสิบ ตารางเมตรนะคะหนึ่งห้องนอน
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่ง ห้องน้ำ มูลค่าแค่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท
โอ้เกินคุ้มเลยนะคะเนี่ย
นอก ใช่แล้วค่ะ นอกจากที่จะมีเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ให้แล้วนะคะ ยังมีชุดโซฟาใช่ไหมคะคุณเฟิร์น
ค่ะ
แล้วก็จุดวางทีวีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ จุดวางทีวีตรงนี้เลยนะคะรวมไปถึงผ้าม่านนะคะเราก็มีให้ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่หิ้วกระเป๋าเข้ามาก็อยู่ได้เลย
ค่ะคุณมงสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะห้องโปรโมชั่นของเราเนี่ยจะเป็นห้องมุม
ค่ะ เป็นห้องมุมด้วยแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวที่ร่มรื่นมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีบานหน้าต่างนะคะทำให้ลูกค้านะคะไม่อึดอัด
อืม ใช่ เพราะว่ารู้สึกโปร่งมากนอกจากว่าจะมีหน้าต่างเยอะแล้วนะคะ
ดูโปร่งสบาย
ยังมีพื้นที่สีเขียวด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ด้านหน้านี้เลยนะคะ ที่ให้เห็นว่านอกจากเราอยู่ในใจกลางเมืองแล้วเนี่ย เรายังมีพื้นที่สีเขียวด้านนี้ให้อีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สำหรับห้องนอนล่ะคะ คุณเฟิร์นเรามีอะไรให้บ้าง
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนโอ้โหนะคะก็จะมีเครื่องเครื่องอำนวยความสะดวกไว้ให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะก็จะมีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแอร์นะคะซึ่งเราก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องปรับอากาศเนี่ยเรามีให้ถึงสองตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะก็มีให้ค่ะ
อืม ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทนะคะ นอกจากที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ราคาพิเศษในทำเลนี้แล้วเนี่ย ลูกค้ายังได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปครบชุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทีวีนะคะตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็เครื่องซักผ้าแถมเป็นครบเลยนะคะคุณมง
อืม เพียงแค่หิ้วกระเป๋าเข้ามานี่ก็อยู่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วล่ะค่ะ
ในทำเลตรงนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้เป็นแปลง เออ เป็นห้องมุมแล้วนะคะลูกค้าเนี่ยยังมีพื้นที่ระเบียงนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นวิวทิวทัศน์ของเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถึงคุณลูกค้าจะอยู่ใจกลางเมืองนะคะ คุณลูกค้ายังได้มองวิวทิวทัศน์โดยรอบที่เป็นวิวของภูเขานะคะ
ค่ะดอยสุเทพของเราใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลย ใช่แล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe เอ่อ เพจ Ornsirin Chiangmai นะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆตรงนี้นะคะ อัปเดตให้เรื่อยๆเลย หรือว่าคุณลูกค้าที่เอ่อชมไลฟ์สดตอนนี้ไม่ทันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เข้ามาดูในเพจนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ มุ้งกับเฟิร์นนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย